หนู
ก็สงสารฉันไหมฉันนั่งตรงนู้นน่ะ
ก็เย็นหน่อยไงหน้ามันก็หนาว
มันร้อนน่ะ ตัวเองใช้คอมทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์อ่ะฉันขอแค่วันนี้เองวันเดียวเองพรุ่งนี้ฉันก็ไม่ใช้แล้ว ได้ไหมเดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยวนะ
อัดคลิป
เดี๋ยวฉัน
พ่อตอนหนูนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับพี่อาร์แล้วก็มีกีนั่งไปเที่ยวหนูเจอแล้วที่มันเป็นสะพานที่พ่อพาหนูไปเที่ยวตรงลงน้ำตรงสวนยางไงหนูเจอแล้วน้ำมันตื้นอยู่ตรงนี้เลย
นะ
ใช่หนู
น่าเล่นมาก
พ่อพาไปบ้านเพื่อนพ่อ มันมี
มีอะไร
คลองแบบนั้นแหละ
มันมีอะไรเอ่ย
มีเหรอ
เออ
วันนี้เหรอ
วันนี้ไม่รู้เพื่อนกลับมาป่ะเพื่อนก็อยู่เพื่อนอยู่ต่างอำเภอ
พ่อว่าเป็นนักเคสแต่ว่าไม่ใช่นักเคสคนที่อยู่โรงเรียนพ่อ
นะ อันนี้ชื่อก้อยชื่อก้อยเหมือนเพื่อนเหมือนแม่เลย
เหรอ น้ำตื้นเหรอ
แต่ถ้าฝนตกก็เข้าไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น้ำมันเป็นขี้โคลน
ที่ตกใช่ไหมวันนี้
ดูนะพ่อจะตั้งใจฟัง
ตอนนี้พ่อยังรู้จักอยู่เหรอ
รู้จักดิแต่พ่อตั้งใจฟังนะเพราะเดี๋ยวพ่อต้องสอบ
เมื่อไรจะตกอ่ะ เอ้ยนี่มันพี่อานี่ พี่อาหนูเห็นพี่อาแล้วดูสิ หนูดูพี่อาอยู่ ฉาพวกเล่นเกมด้วยกันจบแล้วจบแล้ว
โอ้ย
ไปก่อน
ฉันบอกว่าอย่าเสียงดังไงฉันเรียนหนังสืออยู่
เห็นไหมบอกเมื่อกี่ครั้งไม่รู้ เล่นเรากี่
เอาหูฟังให้ฉันได้ไหม ไอ้อ้วนเอาหูฟังมาให้ฉันดิ
เดี๋ยวห้องนี้เดี๋ยวพวกนี้เขาก็เล่นเกมเสียงดังกัน
ดูทีวี ขอบคุณครับ
อ้าวเป็นคนเฉย
ตายแน่เมื่อกี้
เฮ้ยเสียงเพราะเสียงเพราะโอเคเลย
ดีเพื่อน
แล้วเวลาเปิดเพลงแล้วคนเขาก็บอกว่าโอ้เป็นดีเจด้วย
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนกันเอ่ย
ตรงนี้ไม่มี ต่อไปก้ม ก้มดิ ก้ม
พี่อา หนูอยาก เกมบอก
โหลดแล้วโหลดเล่นไม่ได้ ก็ไม่เกี่ยว
พี่อาเป็นเร็ว
ไม่พี่เป็น
เอา พี่อาอยากฆ่าหนูได้ไหมอ่ะ
ค่ะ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 
ฆ่าหนูหนูไม่ให้พี่อาแล้วนะ
อะไรไม่ให้อะไรอ่ะ
เอื้อ เอา
อันนี้เพื่อนมึงถืออะไรอยู่
พี่อาเป็นคุณยายแกนี่แล้วอ่ะอยากเป็นจัง
มึงถืออะไรอยู่
พี่อาอยากเป็นคุณยายแกนี่ อยากเป็นคุณยายแกนี่อยากเป็นคุณยายแกนี่
ถืออะไรอยู่มึงรู้ตัวไหม
มันออกมาแล้วมาแล้ว
มานี่
มันอยู่ตรงนี้ มาดูหน้าจอหนูก่อน พี่อามันอยู่ในห้องนอน
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแหละยังไงพี่อาก็ฆ่ากิอยู่แล้ว งั้นถ้าพี่อาไปดูนะกีบอกแล้วกีก็ต้องบอกว่าห้ามฆ่าหนูนะ
ฆ่าอะไรกี่ก็จะเป็นแหละ กี่ถ้ากลัวหนูเป็นไม่ได้พี่อาเลือกแล้ว เหลือกี่คน พี่อา
อย่าหัวเราะ
พี่อาหนูเห็นพี่อาเป็นคุณยายแกนี่แล้ว ใช่พี่อาไหมเนี่ย โอเค พี่อาขอเป็นคุณยายแกนี่ ขอเป็นคุณยายแกนี่ได้ไหม พี่อาขอเป็นคุณยายแกนี่ ขอเป็นคุณยายแกนี่ขอเป็นคุณยายแกนี่ขอเป็นคุณยายแกนี่เป็นคุณยายแกนี่ คุณยายแกนี่คุณยายแกนี่ ทำไมไม่ได้ทุกคนเฉยเลยอ่ะ เราอยากเป็นคุณยายแกนี่
อย่าเล่นไปเถอะอย่าบ่นแต่
ก้มเลย รอคนอื่นได้ไหมอ่ะ เอาไป พี่อาทำไมหนูเป็นนะ เฮ้ยน่ากลัวเสียวเสียว โอ้ยา ทำไมพี่ชื่อว่าเกมคุณยายแกนี่
แล้วเล่นไปอย่าพูด
ไม่อยากเป็นคนเลยอยากเป็นคุณอาแกแม่
ว่าเล่นไปอย่าพูด
พี่อาทำอะไรกันเนี่ย นี่หนูดูพี่อาเหรอเนี่ย
บอกว่าเล่นไปอย่าพูด
พี่อา โอ้ยพี่อาหน้าขาวซีดเลย มีตุ๊กตาหนูด้วยน่ารักจุง พี่อาเหรอ ขอร้อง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 หนูไม่มีใครมาเล่นแล้ว
Do you want to play hide and seek?
จ้า หนูเห็นพี่อาด้วยอยู่นี่แหละ
อย่าพูดดิ
พ่อ หินช่วย
ปิดคอมจ้ะพูดมาก
ซ่ อมพลาสติกที่หนูวางไว้ตรง
อย่ากด
ไม่เห็น
กดมันก็ไม่ได้เป็นหรอก
ไม่โทรถามแม่
เนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่ อีกแล้ว เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ได้เป็นพี่อา พี่อาเป็นอะไรเหรอ พี่อาเป็นคนเหรอ ไปสิ
ไป ไปเลย
เอาตัวลอย
ฮะ
อันนั้นลงพูดของเรา
เขาพูดไปแล้วมั้ง
ไม่รู้ ก็ใกล้ตัวลงให้
เออ
เนี่ยเด็กด่าเลย เอาตัวลอยตัว พี่อา ไม่อยากเป็นอยากเป็น อยากเป็นจังเลยเป็นคนก็ได้ตัว
กี้กี้ไปคุยกับตาดิ
โอเค อะไร ตา กินแล้วตั้งแต่ตอนเช้า หนูไม่รู้ หนูเป็นเด็ก หนูจะรู้ได้ไง ไม่ หนู6 ขวบแล้วเกลก็8 ขวบ หนูขึ้นอนุบาล2จะได้3แล้ววันหยุดยาว ถ้าหยุดยาวหนูจะขึ้นอนุบาล3โอ้ย หนูเล่นเกมเร็วพี่อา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  เกมคุณยายแกนี่หนูเคยเล่นตั้งแต่เด็ก โทรไม่ได้ ตาต้องโทรหาหนูสิ หนูโทรไม่ได้ อันนี้มันเป็นคอมไม่ใช่โทรศัพท์ ข้าวกับไก่ ไก่ต้มน้ำปลา ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ มิเกล
อืม
มิเกลไปอยู่กับแม่ อยู่ที่ เล่นเกม มีประตูเปิดอยู่
I see you.
พ่ออบรมอยู่อย่าเสียงดังแม่ บ๊ายบาย พ่อตาวางแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าพ่ออบรม พ่ออบรมในเสียงดัง
มาไปตามตะกอยเลยบอกสอนให้ผมหน่อย
เนี่ยตกลงหนูจะได้ซื้อคุณยายแกนี่ไหมเนี่ย